ปู
น่าจะเลื่อนถ้ำ ไปในเรื่องเม็ดใหม่ฝนตกฝนล้นทนท่านบ่ได้บ่
โอ้ยข้ายากไปธุระเลยบ่ได้มาทายปูจริงๆเฉพาะของปูผู้เดียวนี่ต้องมี ต้นงวดกลางงวดปลายงวดดิของปูน่ะขาดบ่ได้ FC นี่ถามหา
แม่นแล้วเพราะว่าบางนึงนี่ปู่ก็ ให้70แม่นบ่
ครับ
บ้านนี้มีโยมโทรมา70 90 60โยมบ่ซื้อแต่เลขบ่กลับ
ครับ ซื้อเลขบ่กลับ
ครับตับแตก
นั่นแล้ว
ฟันธงเลยเพราะว่าโยมโทรมาก็ลูกหลานที่โทรมาก็ถือว่าเสียใจเพราะว่าโทรมาตอนโทรมาปู่มาฝันว่าเลขมันลงแต้ม
ครับ
มันลงแต้มมัน90มันบ่มันลงแต้มปู่ว่าเลขมันกลับ ปัดโทรบอกไปบัดบ่ได้บอกโยมกลับ มีโยมขอนแก่นเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าซื้อแล้วเด้อพระอาจารย์ปู่ซื้อไว้แล้ว ได้แล้วสร้างว่าซั่นบัดซื้อตั้ง
ครับปู
60เนี่ยซื้อตั้ง60บัดบ่ได้กลับบัดนี้9009ซื้ออยู่แต่ว่า60ซื้อตั้ง60มันออก
โอ้เสียดายเนาะปู
06 การว่าบุญบ่มี บุญปู่นี่ล่ะมันบ่มีบุญสร้าง
อืม
บุญโยมก็มีอยู่แต่ว่ามันมีแต่บัดมันบ่ถือบัดเสียเงิน
ครับปู
บัดสิได้และบ่ได้ซ้ำอันนี้มันก็แปลกประหลาดคือกันมันบุญสร้างเป็นจังได๋ ปู่ก็ ภาวนาอยู่อุกอังทางเทคือกัน คันว่าคันบอกถือบัดซื้อบ่ได้ คันบอกถือว่าบ่ได้กลับ
ครับ
คันว่าบอกบุญบ่ได้ซื้อล่างเพราะว่าสิมันหลายอย่างในกรณีนี่มันคันบ้อกไปแล้วว่าหลายตัวโพด
โอ ครับ
ปัดครูบาอาจารย์อื่นว่าซั่นเต็มหน้ากระดาษอยู่ก็คือบ่ว่าคือบ่ติดตามเพิ่นบ่ว่าซั่นว่าเนาะ
นั่น
อันนี้ก็เลยมาแล้ว เป็นจังไดเบิ่งดูเบิ่งออกมาแล้ว ก็เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ป่า เอาฝันนี่หลีมันมีตาไคร่ด่างเขียว
ครับปู
ด่างเขียวก็เจ้าตรงแต่ว่าตรงป่าบ่ตรงตามให้หน้าได้บัด เอาด่างเขียวกึ่งไปไกลพุ่นน่ะ
ครับ
ป่า ว่าตรงป่าจังไดคือจังให้ป่าแล่นออกบ่หยิบเป็นตรงเครื่องปูล้านตาเขานี่แหมแต่ว่าหังตรงป่าก็แล่นยาวๆอยู่
อื ม โอ
อัน้ มีโยมผู้นึงว่าอย่าเอาเด้ออย่าเอาเด้อว่าซั่น
ครับ
มันบอกไม่เอา โอ้ยบอกจังได๋ปู่สิจับเอาไปว่าซั่นเอาไปหยังล่ะไปปล่อยสาว่าซั่นว่าโอ้เอาโลดเอาโลดว่าซั่นไปปล่อยสา
โอ
สิเอาไปปล่อยสา
้
มันสิว่าพระเอาไปกินถึงตัวปูเนาะมันว้ายจะไปปล่อยสาพุ่นน่ะน้ำเต็มหมดโอ้เอาโลดว่าซั่นว่า
อืม อืม
พ่อว่าเอาแล้วเรื่องของเมียเขาบ่ได้จับซ้ำบ่ได้เอาเรื่องของเมียก็ว่าเอาล่ะเนี่ยฝันน่ะแต่ว่าเขามันคิดของปูว่าสะดุ้งตื่นขึ้นก่อนเพราะว่าน้ำมันเย็น
ครับปู
น้ำเย็นในจิตเนี่ยโอ้มันหนาวว่าซั่นฝนตกกันนะก็เลย
อืม
ใกล้แล้วป่ามื้อคืน ก็เลยว่า ตัวนี้มาแน่นอนเนี่ยแต่บางด้วยเอามาด้วยนะ
เอานี่ปู
ตัวนี้แน่นอน
นี่ว่าง
มาแล้ว ตัวนี้แน่นอนเลย ปูว่านะ ปลาก็เป็นหนึ่ง
ครับปู
เนี่ย แต่ว่า เลขในสติ ปัญญาภูมิเบื้องบนเพิ่นบอกว่า419 6ประตูเด้อลูกหลานเด้อ6ประตูเด้อเนี่ยเด้อ คือบอกหลายมันสิหลาย
ครับครับ
คันบ่มัก3ตัวก็ซื้อ2ตัวเอา
ครับปู
คือว่าให้ตรงแล้วนี่จักสิเข้าบ่เข้าแล้วแต่บุญที่เป็นบ่ล่ะ
แม่นแม่นปู
มันบ่ว่าแต่ค่ายใด บัดนี้เพราะว่าปู่ก็ให้มาเป็นวิทยาทานธรรมจังซี่
ครับ
คือว่า หัวขึ้นหัวลง คันเว้าหลายมันหลาย
ครับ
แม่นบ่ล่ะปู่สิบอกไว้หัวขึ้นหัวลงนี่ก็หัวขึ้นหัวลง คันบ่มักก็เลี่ยนไป
ครับ
คันออกแล้วอย่าจมคันบ่ถือก็แล้วไปเพราะว่าหมายถึงว่าเว้าตรงๆเลยเพราะว่าอยากได้ก็ให้บุญไป
นั่น ครับ
นะคือว่า ตามสติปู่ให้มานี่มันก็ขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ
แต่ว่าปู่ก็คิดอย่างดีแล้วคิดแล้วคิดอีกให้มึงอยู่ว่าใส่แม่นบ่
ครับปู
บางที่มันก็ไปแนวไหม คันเฮามักหนึ่งสิมาประดอกมันแม่นเด้มันไปได้ทุกอย่างแต่9449ก็เป็นไปได้แม่นบ่ล่ะ 6446ก็เป็นไปได้ถ้าลูกหลานว่า
ครับ
ได้64ก็ซื้อเอามันอยู่ในเกณฑ์นี้เพราะว่าคือปู่จะบอกเลยว่า9กับ6ตัวเดียวกัน
อืมแม่นปูเว้าตลอด
9 กับ6 ตัวเพราะว่าตาแม่นได้ฟันธงได้9กับ6ตัวเดียวกัน เอาหัวขึ้นก็เป็นตัว6อย่าให้รัฐบาลแก้ไขไหมเนี่ยเลข6กับเลข9เนี่ย
ครับ
ตั้งเทียนี่6 6เป็นเอา9 6มันก็มีมันได้หลายทางแก้ไขไหมเด้อ ผู้ใดมีอำนาจวาสนาก็แก้ไขไว้เลข6นี่เอามันเลข6เอายักไว้ก็ได้เนี่ยเอายักไว้เนี่ยมันให้เป็นแน่ๆเนี่ย
อืม
ต้องหาวิธียักหัวมันให้ได้ นะมันคือกันแม่นว่าสั่น
แม่นปู
กันว่า ปานนี้กันว่า6กันว่าปูให้99บ่ดอก69วันนี้เห็นว่าสดกว่านั้นออก
อืม
56ให้99บ่ออก56ล่างสุดกว่านั้นมันก็เป็นไปจังสั้น อันนี้ก็พิจารณาในการฟังพร้อม
ครับ
กันว่าใส่ปูว่าจังไดเลขชุดนี้มันน่าออกนี่ออกหมดทุกตัว แม่นบ่ล่ะ
ครับปู
499 41 441 9119ก็สามารถออกได้ปูก็กันไว้ให้แล้ว
ครับ ครับ
ปูก็ขึ้นไว้ให้แล้ว
ครับ
ลักษณะเก่าคันว่า80จับป่าเมื่อคืนนี่ติเสียงเลขชุดนี้แล้วเนี่ย ฝันว่าได้ป่า อันขึ้นก่อนฝันว่าได้แล้วเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า ได้แล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม เป็นผู้บ่ปู
เลขออก 8008เพิ่นว่า อันนี้ฝันเนี่ยฝันอีหลีวันต่อไปเนี่ยละเม็ดฝัน
อืม ครับ
บานเมื่อคืนนี่ ฝันมาได้ป่าบานฝันว่าได้ป่า8ป่า8น้ำเป็น 1
อืม โอ้ปูตีง่ายๆเลย
แม่นตีไงเลย กันว่าครูบาอาจารย์กันว่าครูบาอาจารย์มันบ่กันว่าครูบาอาจารย์บ่แม่นดอกปัว กันว่าน้ำมันจะลงหนึ่งที่เป็น71ได้ปัวเว้าไปหลายไปหลายอีกอันนี้เป็นท่านถ้ำเป็นผู้ฟังโอ้ มันก็แล้วแต่ธรรมะแล้วแต่ผู้สลาด
ครับครับ ครับ
ตีปูเป็นเจ็ดเนี่ย
ครับ
เจ็ดหยังละบ้านนี่เอานี่ก็แล้วแต่บุญแน่บ้านนี่
ครับครับแมนแมน
ให้เป็นธรรมะ
ครับแมนปู
โอ้ยปู่ว่าอย่างนี้ผมซื้อไว้เลยปู่ว่าท่านซื้ออย่างไรที่เอา ตีปูเป็นเจ็ดเนี่ย
ครับ
เจ็ดหยังละบ้านนี่เอานี่ก็แล้วแต่บุญแน่บ้านนี่
ครับครับแมนแมน
ให้เป็นธรรมะ
ครับแมนปู
โอ้ยปู่ว่าอย่างนี้ผมซื้อไว้เลยปู่ว่าท่านซื้ออย่างไรที่เอา คันว่าแปดมันเป็นแปดอยู่แล้ว
ครับ
ผมตีปูใส่เป็นหยังบ้านนี่ น้ำก็มีอยู่แล้วบ้านนี่
อืม ครับ
โอ้ยพอดีเราครูบาอาจารย์นั้นดังมากผมมัก อนุญาตบาดคำในการว่าโอ้ยผมตีปูใส่7
อืม
8เฮ็ดจังไหนปูได้เลยแล้วก็แต้มเดียวเนี่ย
อืม แมนแมนปู
แต้มเดียว
แต่จริงๆปลาของปูนี่ปลาเป็นแปดก็ได้หรือเป็นเจ็ดก็ได้แม่นบ่ปู
มันก็ลักษณะนั้นกันตีว่าปู
หรือว่าสิแท่นปูเป็นเจ็ดก็ได้
แมน
อ่า
เอาได้เขาได้ขึ้นบ้านสามสั้นเด้ได้ขึ้นบ้านสามสั้นเด้บอกพอได้ขึ้นไปสั้นที่สี่เนี่ย
นั่น แม่นงวดนั่น
2 3 6มันฟาดออก2 4 6เห็นบ่นั่นนั่นน่ะ
นั่น ผิดแต้มเดียว
นั่นน่ะมันเอาซ้ำนั่นน่ะมันเอาซ้ำนั่นน่ะ
อืม
คันว่าสี่สั้นซะเลยลูกหลาน เป็นยังไงลูกหลาน
อืม
บ่ใส่โย่ติ
ไส้โยนครับ
ส่วนมากปูให้ เลขนี่มันเข้าอยู่ตัวหนึ่งสองตัวแต่ส่วนมากมันจะผิดแต้มเท่านั้น
ครับ
ลักษณะปูดอนกล้วยให้มันจะผิดแต้ม แต่ว่า บ่ให้ผิดละย่ำเนี่ยบ่ให้ผิดจักเทื่อคือว่ามันทั้งเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่ากันไว้
อืม
แต่ว่าไก่ลูกหลานนี่พิจารณาเอา
ครับ
ยิบซี่ทั้งหลายผู้ติดตาม ปูให้นี่บ่ปูว่าฟันธง
ครับ
ปูบ่มั่นใจ
ครับ
ปูบ่จังสั้น
แมนปู
คันเว้าเรากะว่าปูกะว่าเฮาคักใจแม่นบ่
ครับปู
ลูกหลานว่าเอามันก็คักปูมันบ่คักใจกันบ่คักใจปูบ่ว่าจังซี่มันบ่คักใจจังซี่ มันก็เป็นไปบ่ได้บางเที่ยลูกหลานฟัง ปฏิว่าปู เว้าหลายนะก็คนเว้าหลายอยู่แล้ว
ครับ <laughs>
คนมักเทศมักแหล่อยู่แล้วมันก็ บานเฮามาอยู่จุดนี้ อยากได้บุญปู่ก็ให้ไป
ครับ
คือว่ามาจังซี่ บ่หน่อยบ่หลาย อันนี้บ่มักจะซื้อเด้อ คันมักจังซื้อ
แมนปู
ลูกหลานโอ้ปู่เพชรรุ่งไฟไม่เข้าเลยกันนี่ก็เลี้ยวแต่โอ้ยปู่มันเข้าผมไม่ได้ซื้อก็บ่เสียใจ
อืม ครับ ครับ
ปู่บอกเลย ถือกะสร้างบ่ถือกะสร้างได้กะสร้างบ่ได้กะสร้างปู่บ่หวังเอานำ
ครับ
แต่ว่าเข้ากะสร้างบ่เข้ากะสร้างย่ำปู่คือทอดโทรหาลูกหลาน
ครับ
ลูกหลานที่ติดตามเป็นจังไดจังซี่อย่าปิดโทรศัพท์
ครับ ครับ
เพราะว่าเลขมันเข้าอยู่แล้ว
ครับปู
งวดก่อนงวดบางนึงนี่ก็6006วัก6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
ปู่บอกตลอด
อืม
ให้กลับเอาด้วย
ครับ
โทรมาปู่บอกกลับเอา 6กับ9ตัวเดียวกัน ปู่ให้790 70 60มันบัดออก06ปู่ว่าความเชื่อ
ครับ ครับ อืม ครับปู่
ถ้าบ่เชื่อก็อย่าซื้อ ดวงบ่มีก็อย่าซื้อ
อืม แม่นปู่
อันต่อไป
อันนี้ของแท้เลยดวงบ่มีก็อย่าซื้อนี่
แม่น ขั้นว่าจะให้ดูซ่องย่ามนี่บอกมื้อบอกฮอดเดือนตายก็ได้
อืม
บอกฮอดมื้อเกิดบอกให้
อืม
เดือนใดสิมีเคราะห์บอกได้เบิดพร้อม
อืม
บ่แม่นว่าธรรมดา เนี่ยเขามาอยู่เห็นมาเนี่ยเขาฝันเห็นว่าแต่ว่าปู่นี่ฮู้แล้วว่าเขาสิมามื้อเนี่ย
ครับรู้ล่วงหน้าแล้ว
โอ้ยฮู้แล้วว่าเขาสิมามื้อเนี่ยแต่เราพูดไม่ได้
อืม
เขาจะว่าเขาเป็นบ้า เพราะว่าเขาเนี่ยคันเขาเรื่องความเชื่อนี่ เรามี อันที่มองไม่เห็นมาเทียมเรา
อืม
เทียมภายนอกคุณละ คำว่าจิตสัมผัสเนี่ยคำว่าจิตสัมผัส หรือว่าพระก็สร้างโยมก็สร้าง จิตที่เป็นบุญ เดรัจฉานที่เขาเป็นบุญเนี่ยเขาก็สามารถมาสัมผัสเขาได้
ครับ ครับ
เขาจะมาบอกเข้าล่วงหน้าได้ คือว่าจิตของการแต่ละจิตเนี่ยมันเป็นคนละอย่างผีที่มาเข้าพระมันไม่ใช่
ครับ
วันผีบ้า
อืม
ถ้าพระผีบ้าเนี่ยไม่แต่ผีบ้ามาเข้า
อืม
แต่ว่าผีที่ดีนี่เขามีศีลนี่ เขาจะมาบอกล่วงหน้าเลย
ครับปู่
สิเป็นในเฮาที่เฮาที่คล้ายว่า เฮาสิมีน้ำตาออก
ครับ
วันนี้จะมีคนมาแล้ว คือเขามาบอกแล้ว บางที่นี่เขาจะขนชิงลุกยำยาก
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งนี่อีกอย่างหนึ่งในจิตสัมผัสนี่ หัวใจเราจะเต้นตึบตับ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 
ครับปู่
เหมือนมีสิ่งที่เรามาบอกเรา
ครับ
แต่ว่าไปหาหมอบอกหัวใจเต้นปกติแต่เราไม่เป็นอะไร
อืม
แต่เรารู้เราเข้าใจนี่แหละ
ครับ
หมายถึงว่า อันนี้คือกัน เลขที่ได้มาดอกไม้สวรรค์ที่ได้มานี่ สิว่าปู่คิดเอาก็แม่น สิว่าปู่ฝันเอาก็แม่น
ครับ
สิว่าปู่ภาวนาเอาก็แม่น
ครับ
มันแล้วแต่จิตสมร่วม
ครับ
จิตนี่มันบ่ได้ว่าสิไปนั่งสมาธิเบิดมื้อ บ่ว่าสิไปนั่งเอาเบิดคืนเบิดวัน
ครับ
เมื่อมันรู้ธรรมแล้ว มันจะเข้าใจเลย บางที่ก็เว้าผิดพลาดไป บางทีคนที่เข้าใจผู้ปฏิบัติแล้วนี่ มันก็รู้คือเรารู้แล้วว่าเขากินข้าวนี่
ครับ
เขากินจักค่ำ
ครับ
เขารู้แล้วว่าเขามีสีใดอาหารเป็นยังไง
ครับ
มีอะไรใส่บ้าง มันจะเป็นอาหารแซ่บเขารู้แล้วคือกันจิตเขาคือกัน
อืม อืม
มันรู้แล้วจิตของเขานี่มันรู้แล้วว่าเราจะทำอะไร อันนี้ก็บอกว่า เมื่อคืนนี่ก็ ไต่เทียนเนี่ยไต่เทียนเบิดเมื่อคืนไต่เทียน ปู่ก็ว่านั่งภาวนา ภาวนาก็นะโมตัสสะนี่ล่ะ
ครับ
พวกเราคนบัดถามมาปู่มีคาถาเรียกไหมว่าซั่นว่าเขาเป็นพระจักสิบอกจังไดบอกผมด้วยปู่ว่าซั่นว่า พระอาจารย์ปู่อยู่กลางป่าจังซี่จังซี่มันก็สิ ปู่ต้องมีอย่างดีว่าซั่นว่าก็บอกเลยคาถาเอาเลขนี่
ครับ
คาถาเอาเลขนะบ่แม่นว่าบอกเลยคาถาเอาเลขนี่
ค่าเอาเลยปู่
ไปเบิ่งในบทคาถาเลย
ครับ
ไปเบิ่งในบทคาถาเลย เบิ่งเลยว่าคาถาตัวนี้มีบ่นี่
อืม
อุกาสะวันทามิสะพัง บาดนี้ อุกาสะวันทมิสัพพัง
ครับ
มหาลาภบาดนี้คาถาเอาเลขให้เป็นโตเนี่ย
ครับ
ข้างจุติจุติ
ครับ
ไปเบิ่งในพระคาถาโลดว่ามีว่าคาถาตัวนี้คือคาถาเอาเลข
นั่น
คาถานอนหลับได้ละมิได้พุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตังสังฆังนิมิตตัง มาจากไสปูมาจากยันทุนนิมิตตัง
ครับ
นี่คาถาย่อ
ผมก็มีคาถาเอาเลขพี่ปู
เอาก็ว่ามาเดี๋ยวนั่นละ
ผมตั้งสติดีๆสตาร์ทรถมาหาปูเลยคาถาเอาเลขผมนะ
ว่า โอ้แม่นหัวใจพระหงภาวนาอุกสานะทุ
ผมตั้งสติขี่รถมาหาปูเลยมาเอาเลขกันปูนี่แหละคาถาผม
ปูใส่อยู่นี่ก็ ปูใส่อยู่นี่ก็ ปูภาวนาในถ้ำก็ปูก็ ปูบ่ท่องเบิดดอกบันซ่อน
ครับ
ปูเอาแต่หัวก็คอมันจักถือบ่ถือปูนำอย่างเดียวโลด เท่าเวสสุวรรณโนอรหังสุกโตนะโมพุทธายะซ้ำนี่มาโลดผี
ครับ
ผีดอนปากกล้วยนี่หัวยำๆโลดโอ้จนเบามวนเนาะปูโลด เท่านี้บ่ได้ไปสวดกยากาตายังดอกปูน่ะเท่าใดแล้วเขาบ่ไปสวดเอาซ้ำนี่ภาวนาอย่างเดียวโลด
ครับปู
เอาจบ บอกเป็นนิทานค่ำไป
เอาบัดนี้ก็สิมาสรุปให้ FC ฟัง ชัดๆอีกเทื่อหนึ่ง เลข3ตัวปูก็มีอยู่2หางได้ครับ FC ครับก็มี419แล้วก็420แต่ตัวเน้นก็คือ419ปูย้ำเสมอว่าเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันได้ครับFC ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
หกประตู
กลับ6ประตูนำปูว่า
หกประตูเด้อนี่เด้อ
บัดนี้เลข2ตัว ก็มี59 89 09 08 18 19ตัวเน้นปูก็คือ89กับ08ก็อย่าลืมเลข9เลข6ตัวเดียวกันซื้อขึ้นซื้อลงน้ำแน่
ว่าขึ้นพอลงกันละ
ครับ แล้วก็ เลขร่องปูก็คือ18กับ19ครับ ไผมักเมื่อยมักแลนก็มี0กับ4ครับ แต่ปูมั่นใจ0งวดนี่แต่สิเป็น0หยังแม่นบ่ปู
แมน
นั่น
แล้วถ้าลูกหลานสิคิดเอา
ครับ เอาลืมเบอร์ปูตัวละถ้า FC อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเบอร์ปูเบอร์หยังเกาะ
โอ้ย097
097
99
99
8
8
9376
9 3 7 6 นี่
แม่น
อันนี้ก็คือเบอร์โทรปูนะครับผม
เบอร์ปู ผู้มีไล่ก็ไล่มา
นี่
ปู่เพชรรุ่งไฟนั่นแหละพระอาจารย์เพชรรุ่งไฟนี่ก็ลูกหลานก็ไล่มาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ติดตาม
หรือ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำปูกะ ครับ
บุญมีก็ได้สร้าง
ครับ
บุญบ่มีก็